ไลฟ์นะครับ Global Fan Meet เนาะของเราใช่มี
อืมใช่
live stream ด้วย
แขกรับเชิญเรามีใครบ้าง
แขกรับเชิญเราก็อย่างที่บอกไปก็มี
มีน้องฟุก
ใช่มีน้องฟุก
น้องโอม
มีพี่โอม
อ่าที่สำคัญขาดไม่ได้
แล้วก็น้องเอิร์ธแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือน้องก้าวครับผม ใช่น้องก้าวก็จะมาเป็น
น้องๆอีกแปดคน
ใช่แล้วก็น้องๆอีกแปดคนนะครับ
กลาง
โชว์นี่คือแบบ
น้องกวาง <laughs> เมื่อกี้ได้ยิน อ่า
โชว์เรามีความพิเศษอะไรบ้าง
อันนี้ถึงคิวสัมภาษณ์เราหรือยังมั้ง
อ่ะพี่ยัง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 
ยังใช่ปะ
เออโชว์เรามีความพิเศษอะไรบ้างแกโอ้แม่งซ้อมกันตั้งแต่
พี่สั่งอะไร
ส
อืม
สองสามอาทิตย์แล้วเนาะ
ซ้อมกันมาได้สามอาทิตย์แล้วนะครับโชว์ของพวกเราก็
บอกเบคอน ก็บอกเบคอน
หวังว่าคุณจะกลับไปเวียดนามครับผม
มันบอกว่าเบคอน
ไม่ใช่
มีโอกาสได้ไปแน่นอนครับ
หมู
ทั้งสองอันเลยปะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างซ้อมยังเหลือ
อันนี้เนื้อ
ก็ดูไงว่าไหนหมูอันไหนเนื้อ
ยังเหลือเวลาซ้อมอีกกี่วันนะ
โอ้ก็ก็หลายวันอยู่เหมือน
อันนี้เนื้อ
อ่า ก็หลายวันอยู่
กัน
ไม่หมูใช่ปะ
ก็จะ พยายามซ้อมให้เต็มที่นะครับ
ไม่ใช่
เพื่อให้โชว์ออกมาดีที่สุด มีคนบอกว่าน้องมาร์คเข้ากล้องหน่อยน้องมาร์คว่างหรือเปล่าหรือกินข้าวอยู่
เออน้ำมาเข้ากล้องหน่อย
อ่า
อ่า
น้องมาร์คกำลังตั้งใจกับการเล่นเกมอยู่
ครับผม
<laughs>
ฝากทุกคนซื้อบัตรเอ่อซื้อบัตรแฟนมีตของพี่ก้าวด้วยนะครับ
มาร์คไปเปล่า
ได้เปอร์เซ็นต์ปะเนี่ย
อ้าวไม่รู้ฮะก็เผื่อได้โอกาสเจอกันที่งานนะครับผม
นะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อจะได้เจอน้องถ้าน้องว่างเนาะ
ครับผม
ใช่
ใช่ไหมคะ
มาบูไฮนะครับ
ใช่ไหมคะใช่ไหม
พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนสิบโมงนะฮะแต่ทุกคนต้องตื่นก่อนประมาณห้าชั่วโมงนะฮะ
เบคอน เบคอนชีสเบอร์เกอร์ ก็สั่งตามเลย
เก้าต้องตื่นประมาณเก้าโมงครึ่ง
แฟนมีตติ้งลุงจัดที่ไหนครับ จัดที่สยามพิฆเนศครับผม สยามเคแบงค์พิฆเนศนะครับ
วันที่
วันที่ สิบสอง กันยายนนี้เด้อ แต่ขายบัตรพรุ่งนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะ เราสัมภาษณ์คนที่เท่าไหร่มา เราสัมภาษณ์คนที่เท่าไหร่
อีกอีกเยอะอยู่
อีกเยอะอยู่ใช่ไหม ไม่ลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
เขาบอกตื่นตีห้าวะ Hi from Osaka where พี่เอิร์ธ
ครับ ทำอะไร หยุดยาวไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ
มาบูไฮ
Say hi to Turkey อย่าลืมฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ ใครมีพี่ๆน้องๆหรืออะไรก็ฝากแชร์ฝากบอกด้วยนะครับ
สำหรับอืมอืมอืม
ส่วนใครมีเพื่อนอยู่ inter fan หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆเขาด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะมีกดบัตรแล้วนะครับผมก็มี live streaming ด้วยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมาหรือยังไงก็เราก็ยังมี live streaming live streaming นี่คือไม่จำกัดครับว่าไม่จำกัดที่นั่งนะ เพราะว่านั่งอยู่บ้านดูกันอืม
ใครใครที่กดบัตรไม่เป็นให้ไปถามที่ไหนอะอาชิ
ใช่ ใครที่กดบัตรไม่เป็นนี่ก็โทรเข้าหาอาชีได้เลยนะฮะ ทางเอ่อเว็บไซต์ได้เลยเนาะ
พี ดับเบิลยู ด้วยเออ
อ๋อ พีดับเบิลยู ด้วย
เอออาชิแล้วก็ พี ดับเบิลยู
ใช่ฮะ สามารถโทรหาเขาได้เลยฮะ เขามี
เขาไม่หลับไม่นอนหรอก พีดับเบิลยู
เขามี call center รับสายอยู่ประมาณ อุ้ยเยอะนะ
เออเออ
สามสี่ร้อยคนได้อะบริษัทเขาใหญ่ ซี อี โอ เขาน่ารัก
เดียว
ครับผมก็โทรฮะ ถ้าเขาไม่รับก็มาฟ้องผมเลย
ticket dot achi
อื ม
dot co dot th
ใช่ก็ตามที่แจ้งไปครับ แวร์น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธพี่ก้าวกินข้าวหรือยังครับ กินแล้วนะครับผมกินเมื่อกี้เลย
Ticket ที่นี่ป่ะ
อ่าเห็นละ
Ticket open at ticket dot achi dot co dot th
โอ้ดูน้องมาร์คกินข้าวอร่อยมาก พี่ก้าว save live ไหมครับ
เซฟ
เสียบไม่เป็น
save นะครับ โทรหาพี่ก้าวแทนได้ไหมโทรได้นะครับ แต่อาจจะตื่นสายนิดนึง From ฟิลิปปินส์ครับผม
พี่ก้าวค่าให้หมดจะได้เอาไว้
ยัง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 ไม่ถึงใช่ป่ะ โอเค นี่ก็ทำงานด้วยไลฟ์ด้วยนะฮะ
วันนี้เรามาไลฟ์เกมกัน
วันนี้เรามาไลฟ์เกมฮะ ตอนนี้
การกุศล
ตอนนี้ตายกันแล้ว
เกมการกุศล เฮ้ยอย่าลืมว่าเรามีหมวกนะ
อืม
เออ เรามีหมวกประมูลนะ
ใช่ลง
หมวกของน้องม้ากับของก้าว ใครที่อยากได้ลองไปดูที่อะไรนะ Free Fire ใช่ไหม
หมวกของน้องมาร์คกับของน้องก้าวนี่คือยังไง
อ๋อแบ่งคนละ
มีสองใบ
แบ่งคนละครึ่ง
อ๋อ
แบ่งคนละครึ่ง
แบ่งคนละครึ่งฮะ
ใช่
ใคร ใครเป็นแฟนคลับน้องมาร์คได้ไปก็ตัดส่วนของพี่ก้าวออก ใครเป็น เออ หยุดยาวนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ไปเที่ยวไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
พนักงานไม่ให้ออก
คนละอันกันเลย
เหมือนเป็นแฟนคลับพี่ก้าว
ส่วนใครไปเที่ยวกับครอบครัวก็นะ ขอให้มีความสุขนะครับ
มากิตา from มาฮากิตา from ฟิลิปปินส์
เดี๋ยวสักแป๊บผมก็จะขอตัวไปทำงานต่อแล้วนะครับ
พี่แอมพี่แอมสวัสดีพี่แอม พี่แอมสวัสดีครับ
ไหนพี่แอมอยู่ไหนทำไมของผมยังไม่เห็น
นี่ นี่
อ่า พี่แอมสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่แอม น้องจะตั้งใจซ้อมร้องเพลงนะ
<laughs> พี่พี่แอมคุมกระหมับ
พี่แอมกุมกุมกระหม่ำเลย
เราต้องทำให้ดีเนี่ยสวัสดีค่ะพี่แอม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องบอกว่าน้องจะตั้งใจ
ครับผมน้องบอกว่าน้องจะตั้งใจนะฮะ
แอม แอมแต่งเพลง
ต้องฝากครูกีนด้วย
แอมที่แต่งเพลง
นะ
อืม
ดูอยู่
ให้ฟอร์มฟิลิปปินส์
สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวอีกสักแป๊บผมก็จะ ขอตัวไปทำงานต่อแล้วนะครับ อยากเจอพี่ก้าวเร็วๆนะครับ ครับผมอยากเจอแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เจอพี่ๆน้องๆมาสักพักหนึ่งละ เกือบร้อยวันหนึ่งได้อะก็
กิน กิน
เจอกันผ่านจอตลอดเลยช่วงนี้ก็
กิน
ผักนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เนื้อเธอไม่กิน เนื้อเธอไม่กิน
อืม
อืม
อันนี้ถึงทีมพี่อะไรแล้ว
ไอ้ภู
ผักนี่เหรอ
ภูบอกว่าคิดถึงพี่ก้าวครับไอ้ภู
เออไอภูไอภู ว่างแล้วอย่าลืมแกะเพลงให้พี่ด้วยนะที่ส่งไปอ่ะ ไม่ไปทะเลหรอ ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปไหนเลย มีคิวงานทุกวันเลย
พี่ก้าวได้แสดงละครอะไรอีกไหม
พี่ก้าวได้แสดงละครอะไรอีกไหมก็เดี๋ยว
ต้องติดตาม
มีแน่นอนครับผม หลายเรื่องด้วย ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วฮะ ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว ใกล้จะเปิดกองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ
คุณวุฒิเสื้อกล้ามน่ารักถ่ายลงหน่อยนะ
ซักหรือยัง
ซักแล้ว นี่ซักตลอด ซักจนซีดแล้วเนี่ย
วันนี้อากาศที่เมืองไทยโอเคไหม
เราติดตามเสมอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่อากาศที่ประเทศไทยก็มีฝนตกโปรยปลายนิดหน่อยตั้งแต่เช้านะ
อืม วันนี้อากาศสบายนอนหลับสบายเลย
อืม อยากซักผ้าก็ไม่ได้ซักเลยช่วงนี้ จะไปซักอบแห้งก็ไม่ได้ไงกลัวเสื้อหด เคยเอาไปซักแล้วเสื้อหด
เอาไปซักแห้งดิ
ก็นั่นแหละ มันไปอบไง ออกมาเสื้อจากเสื้อไซส์ L กลายเป็นเสื้อไซส์ S
<laughs>
จุ๊บๆนะครับ
ขอขอหัวใจรัวๆหน่อยทุกคนขอหัวใจรัวๆหน่อย
อืม เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ขอหัวใจให้หน่อย
อ่ะสองนาทีสุดท้ายขอหัวใจรัวๆหน่อยทุกคน ใครที่กดหัวใจขอให้ได้บัตรพรุ่งนี้เนาะ
อืม
บอกพุทธมาไลฟ์เองนี่ไลฟ์ขาย
ไม่เราก็ต้องนิดนึงช่วย
เธอต้องไลฟ์ขาย
เสื้อหด
เสื้อหดฮะ สวัสดีนะครับ Mabuhay from ฟิลิปปินส์ครับผม
ฟอร์มเวียดนามด้วย
ครับ from เวียดนามนะครับ Will you marry me ก็มา <laughs> เดี๋ยวพูดอย่างนี้เขิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาสิบโมงเช้า
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาสิบโมงเช้านะ
มากดบัตรด้วย
ตื่นเป็นเพื่อนกันด้วยจ้ะ ทำงานด้วยกัน
ใครกดบัตรได้แล้วก็อย่าลืมเอามาอวดกันนะ มาอวดกันใน Twitter ก็ได้หรือแท็กมาใน ไอ จี ก็ได้
พรุ่งนี้อาจจะมี talk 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 พิมพ์อันนั้นไง
อืม
ในในเออ
ครับ
แฟนท็อก
เออ fan talk พิมพ์คุยอะไรอย่างเงี้ย
Subtitle please ก็ยังไงใครที่เก่งภาษาหรือว่าอะไรก็อย่าลืมแปลนะครับคำเชิญชวนของผมหรืออะไรฝากถึงพี่ๆน้องๆ inter fan ด้วยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูครับผม งานครั้งนี้ผมตั้งใจมากๆ แล้วก็น้องมีแขกรับเชิญพิเศษหลายๆคนน้องๆหลายๆคนนะครับ ก็ยังไงผมก็จะตั้งใจซ้อมนะฮะ อย่าลืมนะฮะ live streaming นี่เราไม่จำกัดที่นะครับ ก็สามารถซื้อหรือว่าสามารถจองได้ตลอด
แดกไม่ได้เลย
เอาละ
Hi from Brazil ครับผม รักนะครับ
ฝนตกก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย
อืม หมายถึงพี่เหรอ
เออ พี่ก็ไม่ค่อยสบาย <coughs> กระสับกระส่าย
เป็นไข้
เออ
รู้ว่าไข้อะไร ไข้ได้ตี
<laughs> ผีอะ ถึงคิวยังมา
ถึงคิวยัง
อ๋อ ตอนนี้ก็สัมภาษณ์อยู่
ครับผม ตอนนี้สัมภาษณ์พี่มันอยู่
อืม เนาะ อีกสักแป๊บเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไป
ก็ อีกสักแป๊บแล้วจะไปแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วย ใครมีพี่มีน้องฝากบอกต่อด้วยนะครับ
ฝากไปดูเกมต่อ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผมตอนนี้ผมกับน้องมาร์คไลฟ์เกมอยู่นะครับ Free Fire นะครับผม
การกุศลเนาะ
การกุศลเนาะยังไงก็
ฝากไปติดตาม
ฝากมาติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีแจกของรางวัลด้วยของประมูลนะ
ของประมูล
ครับผม
ใช่
การกุศลก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันประมูลเยอะๆเนาะ
อืม
อันน้องมาร์คเดี๋ยวโบกมือบ๊ายบายพี่ๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วเนาะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
ครับอ่ะ
ครับผม
อ่ะไปก้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อแล้วทุกคน ไว้เจอกันนะจ๊ะ
รักนะครับ ดูแลตัวเองด้วย
กดสิเซฟไลน์ด้วย